เพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เลขเด็ดของ อาจารย์ไก่เนาะพี่น้องหลักสิบบนล่างแม่นแม่นได้อพี่น้องเด้อ หลักสิบบนล่างแม่นแม่นไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดไม่ว่าหกงวดหรือว่าเจ็ดงวดนี่แหละพี่น้องจำจนจำบ่ได้ บ่เคยหลุดเลขแม่นแม่นได้อพี่น้องเด้อเอามาแล้วงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปรับไปส้มไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งหลักฐานของเก่าเด้อพี่น้องเด้อหลักฐานของเก่าของอาจารย์ไก่เด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่ง เพิ่นว่า ให้ต่องวดรถพี่น้อง เลขออกหมู่บ้านนี่ เป็นหยังจังให้ต่องวดเลขติดเก้านี่ให้ว่า เก้าตัวใดก็ยาเจ้ามือกันเจ้ามืออันเนาะพี่น้องเนาะขอแต่ว่าเลขติดติดเก้า แล้วก็เป็นตัวเน้นตัวเด่นพร้อม เป็นตัวเน้นตัวเด่นพร้อมพี่น้องเฮาก็เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่หลักสิบบนล่าง เห็นบ่มันมาเก้าศูนย์พี่น้องเพิ่นบ่จับคู่ให้เพิ่นก็ให้ตะลักเพิ่นก็ให้ตะลักสิบมา เข้าทุกงวดพี่น้องเจ็ดแปดงวดแล้ว เห็นบ่นี่ สองสี่เก้าเพิ่นเน้นที่เก้าเห็นบ่พี่น้อง เขามีเลขดีเลขเด็ดมากเอามาใส่เก้าก็คือเข่า ถ้าเข่าก็คือเข่าเก้าศูนย์เนาะพี่น้องนี่ถ้าเข่า ตัวเด่นเพิ่นนี่ถ้าสายวิ่งสายแล่นกับบ่ผิดหวังพร้อม เพิ่นให้มาบนล่าง ซีนี่ก็ไปอยู่หลักร้อยพี่น้องซีนี่ก็มาคือกันแต่ไปอยู่หลักร้อย เลขมันออกนี่พี่น้องนี่เลขมันออกนี่ เห็นบ่ เลขมันออก สามตัวบนนี่ก็คือ สี่แปดหนึ่งนี่สี่ไปอยู่หลักร้อย ส่วนหลักสิบเก้าของเพิ่นก็เข้าเต็มเต็มเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแม่นถือว่าเก่งถือว่าเดินดีเจ็ดแปดงวดแล้วของอาจารย์ไก่เอามาแล้วพี่น้องที่ เอฟ ซี รอคอย มาแล้ว ก็มาเบิ่งไปน้ำกัน เอา ของเก่าหลักฐาน เอาใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อยากเบิ่งของดีของแท้ก็ต้องใจเย็น เพราะว่าบ่ได้อยู่ในบ้านออกนอกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นอกสถานที่ แต่เส้นกับพันได้ขีดอยู่ เอาพี่น้องเฮาก็ต้องใจเย็นอดใจรอเด้อพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน วันที่สิบ วันที่สิบหก สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ด อันนี้ตูดแน่เนาะครับยัง หมื่น อืม คือตัวน้อยใช่เนาะ ฮะ เบิ่งออกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งออกอยู่ดอกอาจารย์ไก่ หลักหลักสิบบนล่างเลยพี่น้องเด้อหลักสิบบนล่าง หลักสิบ บน หลักสิบบนล่าง เบิ่งของเก่าควบคู่จะไปนั่พี่น้อง เออเดี๋ยวมันก็มาโหลดคลิปอยู่ เอาสีแดง สาม สามเด้อพี่น้องเด้อมากบ่ สาม หก มาเบิ่งตัวที่สาม สามหก ศูนย์ สามหกศูนย์ มาเบิ่งบานนี้ มาเบิ่งตัวเพิ่นฟันเน้น ตัวมาเบิ่งตัวเพิ่นฟันเน้นได้พี่น้องบาดนี้ ฟันให้เน้นเน้น สาม ฟันเน้นให้คือสามนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่อยากออก อืม ฟันให้เน้นเน้น สาม เอา ตัวเน้นก็คือสามนะพี่น้องเด้อ ฟันเน้นๆที่สาม หลักสิบบนล่างนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็ พิจารณาเบิ่ง มีเลขดีเลขเด็ดก็หามาใส่ได้ มีเลขดีเลขเด็ดก็หามาใส่ได้ เบิ่งของเก่าควบคู่กันไปนำ ตัวนี้ก็คือของเก่า หลักฐานเก่าตัวนี้ก็คือของใหม่สิบหกเมษายน สิบหกเมษาอาจารย์ไก่ถ้าพี่น้องได้อาจารย์ไก่ หลักสิบบนล่าง สามหกศูนย์ สามหกศูนย์ ฟันให้เน้นเน้น สามเด้อพี่น้องเด้อสามเด้อ มีเลขดีเลขเด็ดมากก็หามาใส่เพราะว่าอาจารย์ไก่เพิ่นบ่จับคู่ให้ เพิ่นให้แตะหลักสิบมาเนาะพี่น้องเพิ่นให้แตะหลักสิบ ให้ว่าหลักสิบแม่นๆเจ็ดงวดแปดงวดยังบ่ค่อยหลุดพี่น้องเฮาก็มีเลขดีเลขเด็ดมากก็หามาใส่ของเพิ่นได้เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อเพราะว่า กันลืมว่ามันหยังพี่น้องกันลืม ก็สั่นก็เขียนใส่อัน ข่าวเทียงหน้าไว้กันลืมเนาะพี่น้องกันลืมเขียนใส่ข่าวเทียงหน้าไว้เพราะว่ามันโหตะตองวดเลขก็ออกเมื่อวานนี่ อาจารย์ไก่เพิ่นก็ส่งมาให้เอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ไก่ได้หลาย ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยให้แนวทางดีๆมาเลขเด็ดๆมาให้ ขอให้พี่น้องสุขๆมันๆด้วยเรื่องเฮงปังๆกันสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเอาขอให้เงินไหลน่องทองไหลมาเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพน้ำอากาศร้อนคักเด้อพี่น้องเด้อ เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไป เอาคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้เพจพารวยสวัสดีครับผม